พูดว right. you know, really mm ่าอะไรวะไม่เคยไม่เคยมีฟิลงี้นะมันแปลกลนนันเพื่อนเจอ กินเยอะนะกลมเพื่อนเพื่เดเดผมบอกเลยว่าผมเนียผมมันแปลกแล้วนะผมมาเจอของแปลกกว่านอนเจงแน่ๆกินกลัว เสื้อซื้หมอนไปไมีเสือนะครับไม่ต้องห่วงนะครับฝากเพื่อนๆดูเลยเจอของสวยงามมา50วันแล้วนะ40วัน,เ,นเจออะไรแบบนี้บ้างไม่เป็นไรหรอกอ,อ่ะให้ดูดูมันอือ <c oughs> อ่ะ <c oughs> จะนี่แล้ว แฮร์รี่พัทเตอร์แฮร์รี่เตคยดูแฮร์รี่พอทเตอร์ล่ะยูอแฮร์รี่พอทเตอร์ยแฮร์รี่พัทเ Harry Potter ทำไรวะอืมอย่างแฮร์รี่พเตอร์อ่แฮร์รี่พเตอร์เอาเลอ่ายให้อันสมบอะไรแบบนั้มับบ้านกูทะลุพอดี ส oh, oh. เล่เวททอมมี่เอาเอาวแตกไปเลยเอออืมที่นี่ไม่มีทีเล็กนะครับผมทอมมีเนี่ยควรดคาโปชินโนเลยนะครับเอหถามหน่อยคุณอยู่แบบนี้คุณจะมากลัวยุงทำไมเนี่ยคุณคุณควรกลัวอย่างอื่นไหมเนี่ยถามหน่อยแสงใส่เชิดนอนบ้านผีสิงคุณเคย one Jin Hey Tommy say hi Jin No no Jin Oh No Ah. Uh, oh Tommy Ghost how Charlie, Charlie good this ghost Yeah. ไม่ต้องตกหัวเลยมึงหนีกลับเนี่ยมึงบอกจะนอนเนี่ยทำให้เลยต้องนอนกับเจนเนี่ยเจนเจนคาปูชิโน่เจนเจนกูกลัวมันยิ่งมาผี triple เจนคาปิชโน่เออคาปูชิโน่นอนโรงแรมสบายเลยนะหนีกลับนายจนอืมเออเนี่ยคุณกลัวกลัวอะไรยุงไม่ต้องกลัวหรอกตอนเนี้ยผีก็ไม่ต้องกลัวหรอก nôn, của Thái, ăn, You stay hotel, ở, yeah? What? You stay hotel, ở, What what yeah? What ở, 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 hotel, yeah? yeah hotel ở, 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 5 ở, yeah? Hotel. yeah. No, star ở, oh. มีนี่ซโรสตาร์เนี่ยูทโฮเทลเนี่ยออ this five f i e star hotel ส่วนเนี่ยซีโร่สตาร์โฮเทล o อ really I wanna go to your hotel no no ่ a you l a v e m e t n l Your hotel. <laughs> <laughs> <Yeah>. <laughs> okay. Oh, good. Good, good, good. Goodbye hotel. Oh, uh, really? Cook and cup Charlie brother, everyone. Charlie brother, really good person. And. Yeah. Oh yeah, yeah, yeah. man. Yeah. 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 Oh, nice. yeah. Very handsome. Yeah. Very, very very good.

สบายสบายหลับมันที่นี่แหละคิดถึงกาเมนกาเมนอยู่ไหนบอกผมหน,น่อยหายไปไหนอ่ะก oh, yeah, ินถั่ว <Yeah. S 1> มีลำไส้ให้ดู <c oughs> ทอมทอมสลิปเฮียทุกนายย่า People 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 Up t ท m s สล e ปแว e r ทำไง now cannot พิเ y ยูแอนเนียเยอะ yeah yeah can c a พิเคย do I have people in there you yeah, yeah. Okay. ยูแอนเนีย e เยโอเค่าโอเคอยาให้ทุกคนได้ไปรู้จักทานะครับผมหน่ง้ oh, เปิดหน้าต่างไม่เปิดดีเพื่อนๆไม่มียุงครับที่นี่นะครับผม ไมนักครับผมน่งงงจริงครับวันนี้นยม่ได่ับการเชิญับทำไม่นะครับ <Okay. S 2> คนสวยหายไปไหนไม่รู้นะครับผมวันนี้หายไปเลยนะครับผมทั้งวันน, <Wait. S 2> น้องน,นี่ก็หมดหลายๆพวกไอ้จินหนีกลับไปแล้ว okay.

<laughs> Charlie, where are you? Um... Ghost oh, how, how. So house Ghost house Ghost house Is scary? Yes I'm, I'm scared of you Ha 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 Tommy and Charles Ha ha <laughs> け رب, け رب. It, เกิบเกิบแลงกตไทยเซเกิบเกิบเฮ้สบายดีไหมทอมมี่สบายดีแลงกัตไทยเซสบายดีเซมอ่ะ how about you how อ่ะอะไรวะสบายดีเออสบายดี I'm fine สบายดีก็เอเวล ส,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับสดีครับคบครับคับครบครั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 บคบครับ่รนบคเับครนบครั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 บครบครับครับคัครับคับครับครับรัลคสวัสดีครับสบายดีครับบายดีสบายดีเซมกูกูอืบอครับ ไฟสตานะครับผมอืแล้วไฟอ้าวคออคาปูชิโน่คาปูชิโน่นะผมไอยูแฮปอัมไดโนสอร์ดุลสิกพาร์เนี่ย กูควรจะกลัวอะไรละ่ะลองติดดูดิตอนเนี้ยกูควรจะกลัวอะไรละ่ะลองมองมาดิก <oman. S 1> ูควรจะกลัวอะไรผียุงทอมมี่ก <c oughs> <อ>ูกลัวทอมมี่นะครับผมเ <c oughs> พื่อนๆไปกดติดตามได้นะเพืพ่อนๆถ้าติดตามทอมมี่เนี่ยจะได้เห็นวิวแคลิฟอ,มมอฟร์เนียทอมมี่อยู่เตยแคลิฟอร์เนียเยอ แค่ไหน c a l i เ o r n i a half c a ิ p u c c i n o เย็นคาปูกิโน่แกงเย็นแค่ c a p p u c น้ำแข็งเย็น c a l i f o r แข็งเย็นอืมน่เพ uh ื่อนๆไปกดติดตามเลยเพื่อนๆจะได้เห็นในหลายๆอย่างบางวันก็สุขบางวันก็ทุกข์บางวันก็เศร้าแล้วก็อยู่ในคอนเทนเนอร์เหมือนผมนะครับมีคอนเทนเนอร์อยู่นะครับใครรู้จักทำมี่อยู่แล้วบ้างเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วทมมี่อ่ะ โอ้อยู่กับทอมมี่ไม่ต้องกลัวผีเลยผีหายหมดก <c oughs> ูม,มาทำอะไรที่นี่เนี่ยทอมมี่บอกกูต้องพูดจริงใครติดตามทอมมี่นะได้เห็นวิวสวยๆได้เห็นมุมประหลาดๆเ <c oughs> นี่ยกูควรจะกลัวอะไรเนี่ยอืม คำอะไรวะคุณไม่กล้าหันไปมองเลยรู้ว่าอยู่ข้างๆนะไม่กล้าหไปมองนะครับผมอืมคาปูชิโน่คาปูชิโน่คาปูชิโน่น้ำแข็งเย็นๆนะครับเนี่ยใครนอนไม่หลับก็ดูเนี่ยไป Somebody drop the glove. Drop it. You got glove in t h chat. Drop glove right now. Drop the glove. อร่อยไหมครัวเนาะอ,อ่ะกินขัวจะได้โตกันไวๆ้ๆโอ้กหหหหูระปวดหัวจริงๆเลยไอจินนะครับมันบอกจะนอนนะครับมันกลับไปนอนโรงแรม5ดาวนะครับส่วนครูเลยต้องนอนกับท่อมมีนะครับเออหน้าแดกถั่วกูไปละอืม ที่นัดบัตเตอร์ยังอืมไอจินมันไม่กล้านอนนะครับหลังประตูอะไรแหละใครจาทักกันตอนเนี้ยทักเหรอผมไม่กลัวหรอกผีตอนเนี้ยผมกลัวผมกลัวทอมมี่อืมเิดจาคอมรู้ว่า c a l i f o r นี่ย so beautiful เกว่อเกมหนึ่งก็ปวดคอแหละแต่เราคนอยู่ท่าอะไรไม่รู้อะไรแวบๆด้านหลังอ่ะนไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วทอมมี่ตอนนี้นะครับทอมมี่นี่เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายครับทอมมี่แบบทอมมี่ทอมมี่ like ประเทศไทยมีคอยแบบ ใส่แค่แบบวัน c คสแคลิฟอร์เนียต้องทรู e tee c เย่เย่เย่้หมดตบูโคสทอมมี่ทอมมี่ no ืมอืมท no, no no อมมี่ t-shirt ทอมมี Tommy, ่ t-shirt ทไทยแลนด์ไทยแลนด์ Thailand, <laughs> only t-shirt เย่ yeah, yeah. สบายทอมมี่ one t-shirt เฮ้ย no w h o w long you stay ไทยนะทอมมี่16 day สิบหกวันนะครับที่เขาอยู่ประเทศไทยนะครับทอมมี่นี่คือไปไปทําความดีหลายๆอย่างผมยังไม่ได้ไปทําเลยเดี๋ยววันไหนผมพาไปเที่ยวบ้านทอมมี่บ้างแปลกประหลาดมากนะครับมาคิดว่าวันหนึ่งนะครับจะได้มาอยู่แบบนี้นะครับทอมมี่อยู่ท w o e e k in Thailand ครับพูดเลยทอมมี่นี่ไปไปอาสาเป็นจิตอาสาไปเก็บไปกวาดไป

How do you say sleep in Thai, again please, again this. oh sleep, sleep, yeah, in Thai, in Thai, in uh, Thai language, sleep, non, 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 um, yeah. ừ. I think that Tomorrow we, oi, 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 oh, đẹp đấy nè, đẹp đấy nhá, đẹp đấy nhá, เจออะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับได้เจอความทุกข์นะครับถ้าเพื่อนๆไ่กดติดตามเขานะครับวันไหนที่เพื่อนๆมีความสุขมากเกินไปนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูทอมมี่นะครับเพื่อนๆจะได้ความทุกข์นะครับแล้วก็จะได้ทุกข์ใจอ่ะเออวันไหนที่คุณมีความสุขเกินอ่ะคุณเข้าไปดูทอมมี่เลยกูบอกแกนี่ทุกข์ใจเลยคาปูชิโน่ออเดะเดอคาปูชิโน่ชาม์คาปูชิโน่ บาวางหัหูมากอืมจริงเออคำอ,อะไรวะเออทอมมี่ในทั้งเผาป่าทั้งระเบิดกระท่อมนะครับที่แคลิฟอร์เนียนะครับไหนท้ามาอะไวะทอมมี่จริงใจนะครับผมบอกเลยว่าโซนโซนฝรั่งนี่คือจริงใจทุกๆุกคน,นครับผม 22PK เ,เปิดดูโวคว้ดฟังนดินะ เปิดอะไรเพื่อนๆตอนนี้ไม่ต้องเปิดเลยกลัวหลับหันข้างยังไม่หันอยากหันเลยกลัวตกใจนี่ทอมมี่นี่เวย์ลิกูดอารเตอร์เลยนะ <laughs> เออ